น้องที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ตั้งใจฟังดีๆนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยพี่เอาเทคนิคของหัวข้อวิชาภาษาไทยหัวข้อหนึ่งมาให้น้อง ใครไม่รู้เทคนิคเนี่ยอาจจะทำไม่ได้หรือพลาดคะแนนฟรีๆได้เลยนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับคำฟุ่มเฟือยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยรูปแบบการออกข้อสอบนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะออกอยู่แบบเดียว pattern เดิมคือจะออกเป็นอย่างนี้ครับน้อง คือเขาจะให้ประโยคมานะเยอะแยะเต็มไปหมดนะสี่ข้อ แล้วก็จะถามตรงๆเลยว่าข้อใดต่อไปนี้มีการใช้คำฟุ่มเฟือยหรือไม่ ถามแค่นี้เลย ดังนั้นไฮไลท์ของมันอยู่ที่อะไรครับ ว่าคำฟุ่มเฟือยเนี่ยมันแปลว่าอะไรถูกต้องไหมครับ ดังนั้นพี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเพื่อให้น้องเนี่ยได้เห็นภาพรวมคำฟุ่มเฟือยเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่สองนิยามหลักๆนะครับ เริ่มจากนิยามที่หนึ่งก่อน การใช้คำฟุ่มเฟือยเนี่ยคือการที่เอาความหมายเนี่ยลักษณะเหมือนกันหรือคล้ายกันมากๆเนี่ยมาอยู่ใกล้กันโอเคไหมเรื่องเกี่ยวกับความหมาย เดี๋ยวพี่มีตัวอย่างให้น้องเห็นภาพด้วยนะครับ ความหมายเดียวกัน เอามาใช้รวมกันนะครับ อันที่สองคือการที่เรามีประโยคประโยคนึงถูกต้องไหมครับ แล้วเราตัดคำคำนึงในประโยคนั้นออก แต่ยังคงให้ความหมายเหมือนเดิมนะ พูดง่ายๆพี่จะใช้คำว่า เกินจำเป็น นะครับ เราใช้คำเกินจำเป็น คือตัดออกไปปุ๊บแทนที่ความหมายของประโยคจะเปลี่ยนไป เอายังคงเหมือนเดิมอยู่แบบนี้เป็นต้น มันมีพวกตัวเกินขึ้นมา มันขาดความจำเป็นแบบนี้เป็นต้นอ่ะลองดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจครับน้อง ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่า ซื้อวันนี้เนี่ยแถมยาสระผมฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย น้องเห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวพี่ไฮไลท์ให้น้องเห็น คือคำว่าฟรี กับอีกคำหนึ่งคือคำว่าโดยไม่มีค่าใช้จ่าย น้องจะสังเกตได้เลยว่าว่าสองคำนี้เนี่ยมันมีลักษณะเป็นไงน้อง ลักษณะที่เหมือนกันเลย ความหมายเดียวกันเลย อันนึงก็ฟรีถูกต้องไหมอีกอันนึงคืออะไรครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยทั้งสองคำเอามาประกบกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าใช้คำฟุ่มเฟือยโอเคไหมอันนี้เห็นภาพนะครับ ถัดมาตัวอย่างที่สองครับ เขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยทำการชี้แจง น้องบอกพี่บัสดูผิวเผินเนี่ยมันก็เหมือนกันนี่พี่บัสแต่น้องลองดูประโยคนี้ ประโยคคำว่ารัฐบาลทำการชี้แจง พี่ขอกาคำว่าทำการออกโอเคไหม พี่เอาคำว่าทำการออก น้องยังสังเกตเลย เราจะอ่านได้เป็นอะไรครับ รัฐบาลชี้แจง กับอีกประโยคเต็มๆคือรัฐบาลทำการชี้แจง ยังมีลักษณะความหมายเหมือนกันเลยนะ ตัดทำการออกไปแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยก็ยังเป็นการสื่อสารที่ถูกต้องอยู่ ไอ้คำว่าทำการเนี่ยแหละนะครับ เป็นคำฟุ่มเฟือย โอเคป่ะทำการนี่แหละเป็นคำฟุ่มเฟือย แบบนี้เป็นต้น แต่วันนี้น้องที่ตั้งใจฟังคลิปนี้อยู่นะ เดี๋ยววันนี้พี่ให้ทริคเพิ่มอีกนิดนึงนะ ปกติจะบอกเฉพาะน้องในคอร์สเลย แต่วันนี้ถือว่าเป็นโบนัสให้สำหรับคนที่ดูคลิปตั้งใจฟังคลิปแล้วกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยความหมายเดียวกันกับคำเกินจำเป็นเนี่ยน้องรู้ไหมว่าข้อสอบออกแบบไหนมากที่สุด คำตอบคือลองเดาครับ คือแบบแรกครับน้อง ดังนั้นเนี่ยข้อสอบตำรวจเนี่ยที่จริงเนี่ยนะครับใครที่เคยเจาะลึกหรือเคยวิเคราะห์หรือดูแนวข้อสอบเนี่ยอย่างเช่นน้องในคอร์สเนี่ยจะรู้เลยว่าความหมายแบบเดียวกันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยออกบ่อยมากที่สุดนะครับโอเคไหมดังนั้นถ้าปีนี้น้องเจอโจทย์นะครับให้รีบหาความหมายเดียวกันก่อนให้เจอเลยอ่ะยกตัวอย่างข้อนี้ครับ เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้เนี่ยมีการใช้คำฟุ่มเฟือยโอเคไหมครับน้องก็เริ่มดูเลยอย่างข้อกอไก่เขาบอกว่าครูเลี้ยงข้าวนักเรียนที่ช่วยทำงานเป็นไงน้องมีลักษณะความหมายเหมือนกันหรือมีคำที่มันเกินจำเป็นไหมปรากฏว่ามีไหมยังไม่มีอ่ะเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนดูข้อขอไข่ครับเขาบอกการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยทุกคนตายกันหมดไม่มีใครรอดชีวิตเลยวันนี้เป็นไงน้องเจอหรือยัง เจอหรือยังนี่ไงตายกันหมด กับอะไรครับน้อง ไม่มีใครรอดชีวิตเลยนะโหน้องดูนะความหมายเนี่ยเหมือนกันเลยตายกันหมดกับไม่มีใครรอดชีวิตความหมายเหมือนกันไหมความหมายเหมือนกันเนี่ยแบบที่พี่บอกแหละนะครับถ้าเผื่อเรารู้จุดประสงค์ของการหาเนี่ยมันจะง่ายมากขึ้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่เลยนะครับจบแล้วแค่นี้เองคอควายก็วันนี้จะกินข้าวมันไก่หรือหมูกระทะอ่ะอันนี้ก็ปกติไม่มีอะไรนะครับฉันเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูคนไทยนะก็ไม่ได้มีคำที่มีลักษณะความหมายเหมือนกันหรือมีคำที่เกินจำเป็น แค่นี้เองโอเคไหมครับพี่เชื่อว่าน้องหลายคนเนี่ยยังไม่รู้เทคนิคนี้ใครยังไม่รู้ก็รีบเก็บแชร์ไว้ในหน้า Facebook น้องแล้วกันนะครับเวลาใกล้สอบน้องจะได้ทบทวนได้ง่ายโอเคไหมครับแต่ไหนๆวันนี้น้องก็รู้เทคนิคแล้วนะครับพี่ขอเพิ่มอีกหนึ่งบททดสอบให้น้องแล้วกันนะครับพี่จะทิ้งโจทย์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์โอเคไหมครับและใครที่รู้คำตอบพิมพ์คำตอบมาในคอมเมนต์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่บัสจะเฉลยให้น้องรายบุคคลคนไหนที่ตอบผิดพี่จะได้รีบแก้ไขให้น้องและใครที่อยากรู้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครบทุกวิชาสำหรับการเตรียมสอบตำรวจโดยเฉพาะนะครับอย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจ Guru Police Academy เวลาพี่บัสอัพคลิปให้น้องน้องจะเป็นกลุ่มแรกและได้เรียนทบทวนก่อนใครเลยโอเคไหมครับแล้วอย่าไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ